สวัสดีค่ะ พบกับป้าแท็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในครัวนะคะ วันนี้ป้าแท็กมีของดีจะอวดนะคะ ก็คือเมนู สุดแสนประหยัดข้าวผัดเทอร์โบนะ ข้าวผัดวันนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบ ไม่มากนะคะ อย่างแรกก็คือ ไข่ไก่สองฟองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นกุ้งแห้งทอดกรอบนะคะ ถัดมาก็จะเป็น หอมใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋า แครอทก็เหมือนกันนะ แครอทก็หั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็ข้าวโพดดิบนะคะ หั่นเป็น เล็กๆบางๆ แล้วก็จะมี หอมต้นหอม ถัดมาเครื่องปรุงก็จะมีแค่ น้ำปลากับ น้ำตาลทรายแดง มาดูวิธีการขั้นตอนการทำนะคะ ตอนแรกก็ตอกไข่นะคะ ตอกไข่แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลทรายแดงใส่ไปเลยนะคะ ตีให้เข้ากัน อ่าตีให้เข้ากัน แล้วก็เอามาเทใน ราดลงบน ข้าวสวยที่หุงสวยๆนะคะ อ่าราดลงไปเลย นี่ ข้าวนี้ต้องหุงให้สวยหน่อยนะ อย่าให้แฉะนะ เพราะว่าเวลาทำข้าวผัดเนี่ยมัน มันจะแฉะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้ไข่กับข้าวเข้ากัน ถ้าข้าวที่เป็นก้อนเราก็ยีนิดนึง เข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็ เปิด เปิดไฟนะคะ เปิดไฟให้กระทะร้อน แล้วก็ใช้น้ำมันที่ ใช้น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ ที่เป็น ขวดสเปรย์ ก็ใช้น้ำมันเพียงนิดเดียวนะคะ ใส่ลงไปนะ ฉีด ฉีดในกระทะ ฉีดน้อยๆ เพื่อ จะได้ไม่ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพื่อให้กระทะมัน เวลาเราผัดแล้วจะได้ไม่ติดข้าว ข้าวไม่ติดกระทะ อ่าเปิดไฟ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาข้าวใส่ลงไป พอเตาเริ่มร้อนก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ อ่า รู้ได้ยังไงว่ากระทะร้อนนะคะ ไม่ใช่เตาร้อน กระทะร้อนก็ ฟังจากเสียงนะคะ เสียงเวลาข้าวไปทบกระทะ มันก็จะดัง จี แล้วก็ใส่ แครอท ใส่แครอทลงไป ข้าวโพด อุ้ย ตามด้วยหอมใหญ่ แล้วก็สุดท้ายคือ กุ้งแห้งทอดกรอบ เสร็จแล้วปิดฝาหมักว่าปิดฝาไว้สักสองนาทีนะคะปิดฝาไว้สองนาที ใช้ไฟ อ่อนนะใช้ไฟอ่อนนะคะ ผ่านไปสองนาทีเปิดดูนะคะ จะได้ยินเสียงเนี่ยเห็นนะคะแล้วก็พลิกนะคะ ผัดข้าว ผัดให้เข้ากัน ถ้ามันไม่เข้ากันเราก็ยียีนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยว ปิดฝาแล้วก็ หรี่ไฟ ต่ออีกสามนาทีค่ะ ระหว่างที่รอนะคะเมนูนี้นะคะจะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเวลาน้อยแล้วก็ ต้องการจะประหยัดแต่ว่าได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ ครบทั้งห้าหมู่เลยนะคะคาร์โบไฮเดรตก็จากข้าวโปรตีนก็จากไข่แล้วก็ กุ้ง กุ้งแห้งนะคะส่วนผักสด ไม่ว่าจะเป็นแครอทหอมใหญ่ก็จะได้เป็นวิตามินกับร่างกายนะคะวันนี้ป้าแท็กเนี่ย รีบด่วนนะแต่สำหรับคนที่จะชอบรสเผ็ดก็ไปเติมในเติมพริกในน้ำปลาข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ มาดูกันนะคะสามนาทีผ่านไปนะคะ เห็นไหมคะเห็นฟันขึ้นไหมคะฟันจะขึ้น ฉี่เลยอันนี้ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แคลอรี่ก็จะไม่สูง เพราะว่าเราไม่เติมน้ำมันนะคะ ไม่มีน้ำมัน ข้าวก็จะร่วน เห็นไหมคะ จะร่วน แต่ไม่ใช่ร่วนแบบแข็งๆนะคะ ร่วนแบบนิ่มอ่อนนะคะ อ่า ใช้เวลาแค่ห้านาที ติดเทอร์โบนะคะ สำหรับครอบครัว แค่นี้ก็จะได้เมนูประหยัดข้าวผัดเทอร์โบนะคะ สุดแสนจะอร่อยกับสมาชิกในครอบครัว แล้วเดี๋ยวเนี่ยแบบนี้นะคะ สำหรับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ เด็กๆจะชอบนะ เพราะว่าปกติแล้วเด็กๆเนี่ยปิดไฟก่อนนะคะ ปกติเด็กๆที่ไม่ชอบทานผักเนี่ย ถ้าทำแบบนี้นะคะ ก็จะกินลืมไปเลย <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม แต่งหน้าด้วยต้นหอมนิดนึงเนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูประหยัดข้าวผัดเทอร์โบของป้าแท็ก ถึงช่วงชิม ไม่ชิมแล้วนะคะ กินเลยกินเองกินเลยนะคะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยมาก อืม กินกับแกงเลียงนะคะ แกงเลียงผัก หลังบ้านเมื่อเช้านะคะ ไปเก็บ เก็บ การเก็บผักที่ดีนะคะ จะต้องเก็บตั้งแต่แสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เพราะมันยังไม่สังเคราะห์แสงนะคะ แกงเลียงผักรวมกับมะละกอหลังบ้าน อร่อยมาก
เป็นไง
อยากให้เพื่อนๆของป้าแท็กที่ป้าแท็กรัก แล้วก็โดยเฉพาะคนที่รักครอบครัวนะคะ ได้มากินข้าวผัดจานนี้ด้วยกัน
ใครอะแม่
ก็ใครก็ได้คนที่รักครอบครัว รักประเทศไทยแล้วกัน
เช่น
เช่น บิ๊กตู่
เอ้ยบิ๊กตู่ปปปประยุทธ์เหรอ
ไม่ใช่ตู่ประยุทธ์ ตู่ประยุทธ์ก็ได้นะคะ ตู่นพพลโกมารชุนค่ะ ช่องสามนะคะ เขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะ อืม อร่อยมาก ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยนะคะ ถ้าคนชอบเผ็ดก็เติมพริกน้ำปลาเนี่ยค่ะ ได้ แต่ถ้าอย่างเป็นของเด็กๆ รับรองนะ กินเกลี้ยงจานเลย ลองไปทำดูนะคะ แล้วถ้าอร่อย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมเสนอแนะ และก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแท็กด้วยนะคะ ป้าแท็ก ดอท คอม ค่ะ อร่อยเหาะ กด subscribe ตรงไหนดี ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ